หันหน้ามาหน่อยฮะโอเคครับมิวสิกวิดีโอนะฮะ <laughs> อาจเอาเปรียบปลามากเลยฮะ <laughs> มาแล้วมาแล้วดูปลายคันนะครับพี่น้อง วืดวืดวืดฮะมีมุดด้วยมีมุดหน่อยหน่อยมีมุดหน่อยหน่อย มันคือสิ่งมีชีวิตประเภทไหน อืมอืม
มันนะ ไม่ ไม่ก็ขึ้นมาเอาก้อนนะก็ได้ มันเอาก็ไปได้ มันแหละวิ่งเข้ามา โอ้ โชคนี้ทันทีไม่ได้
รำมันทีนะ
หนักปืนไม่ได้พามามั้ง
ย้อนแสงนิดหน่อยแต่ก็โออยู่
ไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิด หมดแรงแล้ว
อีกไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะฮะ คลิปคลิปนี้จะไปอยู่บน YouTube
เล่นเลยไฟฟ้าครับเลยนะ เลยคันไฟฟ้าครับ วิ่งเข้ามาแหละ
มันคืออะไรเอ่ยฮะ ยังอีกไกลแล้วเกินฮะหยุด ไปแห่งเดียวกันแล้วจริงไง สองสายเข้าหากันแล้วฮะ เคลียร์พื้นที่แล้วฮะ นับ พี อี แล้วน่าจะใกล้เต็มที่ ขาวๆอีกแล้วฮะขาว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  ขาวขาว มันคือขาวขาว มาฝาชีมาเลยโอ้โหขึ้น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  โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดี ไม่ถึงยังเตอะไม่ถึง ยังเตอะไม่ถึง โอ้โหลากคอเข้ามา โอเคจะเกี่ยวได้ไง จะเกี่ยวได้ไหม มันคือมันคือโฉมงามครับพี่น้องครับเกี่ยวหางขึ้นมาแล้วครับ
จับหน่อย
เอาวันแมนโชว์ฮะ
จัดไปเลย ไม่เอาไม่เอา
<laughs>
เอาเอา
เอาเอาโอเคครับผม เนี่ย